มันมาขายว่าถ้ามันแตกมันอันนี้ก่อนมันล่า
ค่ะพาชมสวนมังกรกันมาเนี่ยแก้วมังกรค่ะ
ล่าสุดบ้านยังบ้านข้างในนี่มันเลิกโพดมันไกลโพด บ้านยังกับข้างในมันเลิกโพดเนาะ
ส่วนนี้นี่เหรอคะ
เข้าตรงขามลงจิต
ลูกใหญ่ดีเนาะ
เข้าไว้นั่นบ้านยังลึกๆพุ่นน่ะในเขาพุ่นน่ะ
โอ้ยฝนตกมากแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้
บ้าน
เข้าไปสองบ้านผ่านหมู่บ้านอีกพุ่นน่ะ
ที่พี่นั่งมาถ่ายรูปหน่อยใหญ่ๆพี่นั่น
นี่ทางนี้ก็ใหญ่คือกันไหนดูดิ
เออ แมน บ้านคนดอยพุ่นน่ะ
ซื้อแก้วมังกร
สอง
ขาย
อาคาร
ว่าหมายคืออยาก
หินซ้อนี่มันเลยอันเกษตรที่ส่งไปเลย
อันนี้แยกราคาบ่ค่ะ
บ่รวม
ราคารวม
แม่น
ที่ว่าน้ำแข็ง
ลูกน้อยลูกใหญ่กับราคารวม
คิดราใช่ไหมทำคิดราคารวมใช่ไหมคะ
บอกกับเพิ่นนี่คัดรู้ยังไงนั่นแหละบอกคุยกันแล้ว
เราก็บอกเอาลูกคัด
คุยกับคนเก็บ
ไม่ว่าจะได้
แมนคุยกับคนเก็บนั่นแหละแล้วอัน เจ้าของสวนคือ
ผู้ของสวนผู้นั้นเป็นคนงาน
สวยเนาะ
ผู้รับเหมา
ดูในกล้องยิ่งสวย
ไม่คุยยังไง
เพิ่นซื้อเหมาสวนไหมบอก
ย่างเขาสวนจนรองเท้าหลุดแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย
ไปต้องได้จ่ายเงินไปก่อน
แก้วมังกร อยู่อำเภอด่านซ้ายค่ะด่านซ้ายจังหวัดเลยค่ะ อยู่ด่านซ้ายมาเบิงมาสั่งแก้วมังกรไปขายค่ะ อุ้ย เก็บได้หลายรุ่นนะคะเนี่ยออกดอกก็เยอะแยะเลย
บ่ได้เข้าไปกันจุดหมายแล้ว
อู้ยยิ่งดกค่ะเบิ้งร่วมๆยิ่งดกยิ่งสวย สะอ่อนเนาะค่ะนี่แหละคือความสำเร็จแล้วมันก็สิ สะอ่อนแบบนี้เนาะตอนที่ยังบ่สำเร็จก็สิรออยู่
ผมมาใส่ตัน
เนื้อที่หลายไร่ค่ะเพิ่นปลูกยางผสมปนกันไปนำเนาะ งามๆค่ะ
มันหล่นมาก
ตอนนี้ฝนกำลังเริ่มตกแล้วค่ะบัดนี้
ไปยายนาง
ไปแล้วบ่
ไปแล้ว มา
เอาต้องลูกค้าไว้
ไลฟ์สดอยู่เอาไลฟ์
ช่วงเขาเจ้าที่เจ้า
สวยค่ะดก กำลังสุก กิโลราคาส่งกิโลละ6 บาท 7 บาทเลยค่ะลูกใหญ่เลยค่ะใหญ่คักอยู่ค่ะ นี่ใหญ่คักเลย โอ้ยสวยค่ะ เป็นแถวๆอยู่ เหมือนกันเลยกับไปสวนส้ม ไปสวนส้มกับไปสะออนแบบนี้แหละค่ะ
ปกติมันคือรถของเรารถของเรียนเราแบ่งกันเอา
นั่นนะ สะออนความสำเร็จเนาะค่ะ แบบว่าปันเฮาปลูกต้นหนึ่งสองต้นมันก็จะ มีแล้วก็จะบ่อยากเนาะ มีแล้วบ่อยากโอ้ยมึงดูล่ะค่ะ แก้วมังกรแต่บ่ได้ชิมนะคะว่าหวานบ่ แล้วไม่ได้ชิมเลยว่ามันหวานไหม
ชิมได้ไหมชิมสักลูกได้ไหม นี่ไงยาย
โอ้ยกินจนอิ่มมากินล้น
มามันจะแกะให้โอ้ยจะปอกโอ้ยเอาลูกนี้ดีไหมสดๆแดงๆให้มันเหมือนกัน
ดู ดกคักเนาะ
คนสวยไง
ตัวรถ
ดกจนลากดิน ทางนั้นเพิ่นเก็บแล้วค่ะ ได้เก็บเป็นรุ่นๆ ทางซ้ายนี่เก็บแล้ว จากนี้มาเพิ่นบ่ทันเก็บค่ะ นี่บ่ทันเก็บ ต้องเบิ่งต่ำๆแบบนี้ค่ะ สวย เยอะเลย
เมืองเขาเอิ้นเป็นที่คือสื่อบ้านเลยนะมันบ่ค่อยมันในเมือง
แต่เห็นเพิ่นไปขายส่งอย่างเดียวค่ะ
มันในเมืองนี่เลย
แต่เฮาเฮ็ดหน่อยก็ขายส่งบ่ได้เนาะ แต่เฮาเฮ็ดหลายเฮาต้องมีกำลัง สุกคักแล้วค่ะพี่น้อง สุกคักแล้ว นี่ล่ะ สุกคัก สุกจนนิ่มแตกเลยนะ สุกนิ่มจนจะแตกเลย
มายานางได้แล้วนี่ ก็นี่บ่เป็นสามลูกโลก
แต่ว่าลูกนั้นนิ่มๆไหม
1 2 3ใช่
น่ะ มันสุกคักแล้วมันนิ่ม
เอาไปแก้วรวยนี่ก็นิ่มกันแหละ
นี่ก็ไปเอาตัว
<laughs> รองเท้าค่ะ
เอาในนี่มากินนั่นน่ะ
อันนี้ยังตึงอยู่ แต่ว่าลูกนั้นน่ะนิ่ม จับดูสินิ่ม
เอาเขาจะปิดให้เอาเราบ่แพงดอกใส่อยู่ใส่เขาจะไปให้
สื่อเพิ่นเอาละ เออจะเอาหลาย
นี่ นิ่มแล้วนะ สุกคักเลย เด็ดเลยเหรอ
บัดนี้จะสิทำพิธีอีหยัง
<laughs>
เนี่ยน้ำลำไยเนาะ ลำไยมันเยอะไงออกเต็มเลย
ปะ
ลำไยพี่น้องเยอะข้างมันตายกันอยู่
โอเคแล้วพี่น้อง
เป็นยอดสุปีเลย
มากันหลายคน
จักไรนอของเฮานี่
สวน
ลายเติบเนาะ
ประมาณ8-9
ปัดแล้วอันปีมันได้คักๆนี่มันได้คักได้เนี่ยใครก็เฮ็ดให้มันดีเนาะตอนนี้
ตอนเริ่มทำแรกๆมันก็ได้อยู่ค่ะตอนนี้คนทำเยอะ
อืม
ราคามันก็เลยอยู่ที่บาทเดียวนะ
พอคนเฮ็ดหลายรายได้มันก็
บัดนี้เอาปุ๋ยยังใส่ครับนี่นะ
อีเข้ามาเจาะมังกรเนี่ยแพงกระดอกเราจะสิกินยังไง
น้อยลง
ป้าแต่
อันเอาใส่ปุ๋ยยังครับนี่นะ
แต่งกิ่งใหม่คือกันติ
ผมใส่ปุ๋ย
เก็บเสร็จแล้วก็ต้องตัดทิ้งเนาะ มันก็ขึ้นปีนึงมันก็ขึ้นแล้วมั้งเน้นได้ปีละเทื่อ
แม่นบ่ค่ะ อันซุ่มตัดนี่ซุ่มตัดทิ้งนี่คือเอาหน่วยออกจากมันหรอบ่นี่
บ่ค่ะ อันนี้ กิ่งมันเป็นอันเนี้ยก็เลยตัดออกซื่อๆค่ะ
โอ้เป็นโรคบ่
มันเปื่อยละ
อ๋อ
ตัด
ถามเลยเด้อบ่เคยมี ค่าหันเหมาเฮ็ดให้ คือเพิ่น
ต้องเตรียมปลูกทุเรียนขายได้หนึ่ง
เป็นหน่วย
ค่ะลาวพัฒนาของวันที่2ค่ะเซียนหนองหานให้2กับ7เป็นตัววิ่งค่ะคุณผู้ชม2กับ7เป็นตัววิ่งแล้วก็วิน1 2 1 3 4 7 8ค่ะ1 3 4 7 8ค่ะจับคู่ค่ะ2ตัวบนล่าง2 7 2 8 7 1 7 4ค่ะ แล้วก็เน้น2 7 2 8นะคะแล้วก็3ตัวค่ะ1 2 7 2 7 4แล้วก็ตัวกันน้ำค่ะคุณผู้ชม2ตัวกัน28นะคะกัน28คือเก่าค่ะคุณผู้ชม แต่แดงว่าเพิ่นเน้น28อยู่เนาะ รัฐบาลไทยของเพิ่นเข่า3ตัวโตดนะคะคุณผู้ชมที่ติดตามเซียนหนองหานอยู่ค่ะ แล้วก็เซียนอ้ายค่ะคุณผู้ชม เซียนอ้ายลาวพัฒนาวันนี้วิ่ง6กับ3ค่ะ6กับ3บนล่างค่ะ แล้วก็เลขติด6กับ3มี8 9 4 1ค่ะ8 9 4 1แล้วก็ เลขติด8 9 4 1จับคู่ให้มีทั้งเบิด8คู่ค่ะ8คู่มี6 8 6 9 6 4 6 1แล้วก็8 3 9 3 4 3 1 3ไปกลับน้ำค่ะคุณผู้ชมบนและล่าง งวดที่แล้วเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า73ตรงๆค่ะคุณผู้ชม ทั้งตัววิ่งแล้วก็ตัวจับคู่ค่ะ เจ็บคอเพิ่ง กินน้ำอุ่นดีขึ้นค่ะคุณผู้ชมเสียงก็เลยเป็นแบบนี้ ค่ะของแอดจินค่ะคุณผู้ชมแอดจินให้5กับ4เป็นตัววิ่งบนล่างค่ะ วิ่งบนล่าง5กับ4แล้วก็จับคู่ค่ะจับคู่53 58 54 53 58 54แล้วก็53 58 59 45 48 49ค่ะคุณผู้ชมขออภัยค่ะ53 58 59 45 48 49ของงวดที่ผ่านมาค่ะ เข้าตัววิ่งอย่างเดียวค่ะคุณผู้ชม3นะคะงวดนี้ค่ะสังเกตตัววิ่งเอาเด้อค่ะคุณผู้ชมตัววิ่งค่อนข้างจะมาดีอยู่ค่ะแต่ว่าตัวจับคู่นี้บ่ปานใดเนาะกับพิจารณาเบิ่งเอาค่ะคุณผู้ชมเป็นเพียงแนวทางค่ะลาวพัฒนาจากการคำนวณเนาะค่ะ ของยายนางตำลาวค่ะ ยายนางตำลาวงวดที่ผ่านมาก็เข้าตัววิ่งเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมเข้า7เป็นตัววิ่งค่ะจับคู่ค่ะคุณผู้ชม9กับ3วันนี้91 92 93 31 32แล้วก็12ค่ะของยายนางตำลาวค่ะเน้น92 93แล้วก็32ค่ะคุณผู้ชมตรงกับหลายเซียนอยู่ค่ะเนาะแนวทางลาวพัฒนาค่ะของยายนางตำลาวไปต่อค่ะคุณผู้ชม พิจารณาเอาเองเด้อค่ะคุณผู้ชมแนวทางจากการคำนวณมีเขามีหลุดค่ะ แล้วก็เด่นเดินดีค่ะมา2ตัวค่ะคุณผู้ชมงวดที่ผ่านมาค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้า2ตัวเลยนะคะเข้าทั้งบนและล่าง เข้า5 5 6นะคะแล้วก็เข้า3ก็คือ7 3ค่ะงวดที่แล้วเนาะอันนี้เข้าอยู่ค่ะคุณผู้ชมงวดนี้ก็5 6 7ต้องมา1ถึง2ตัวค่ะคุณผู้ชมแคปหน้าจอเอาไว้ถ้าเบิ่งค่ะถ้า จังใดก็ให้มีเลขติดจะซื้ออะไรก็ขอให้ติดอันนี้บนล่างค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ต่อไปค่ะ ของหนุ่มภูพานหนุ่มภูพานงวดที่ผ่านมาเขาตรงๆค่ะคุณผู้ชม73นะคะ73เข้าตรงๆนะคะ6843งวดนี้ค่ะคุณผู้ชม93 63 96 43ค่ะ ตรงกับของแอดจินบ่ คำนวณอยู่คนละหม่องเด้อค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าก็อาจจะมีตรงกันบ้างนะคะ ค่ะคุณผู้ชมแนวทางลาวพัฒนาวันนี้ค่ะขอขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่งแนวทางนะคะทางช่องค่ะแล้วก็ขอให้คุณผู้ชมที่เห็นแนวทางอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้ผู้อื่นได้เห็นนำแน่เด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะเธอแนวทางเขาสิได้เป็นผู้มีน้ำจิตน้ำใจเนาะค่ะที่แบ่งปันคือเซียนเพิ่นทุกๆเซียนที่ให้มาค่ะจินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับแนวทางของ ทุกๆเซียนนะคะทางช่องจินตนา Channel ค่ะเซียนอ้ายเซียนหนุ่มภูพานแล้วก็ เซียนอุดรนะคะแล้วก็ อาจารย์ต้อย ลุงทรงนะคะแล้วก็มีเซียนหนองหานปู07ปูโคราชนะคะพอเซียนเพ่งปูคำสนค่ะจินตนาขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสวัสดีค่ะ